สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชายเจอสัตว์ปริศนาสีฟ้าเกยตื้นริมทะเลเฉลยแล้วคือตัวอะไรเตือนอย่าจับเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์กำลังถกเถียงกันสนั่นหลังผู้ใช้ Reddit รายหนึ่งออกมาโพสต์รูปภาพของสิ่งมีชีวิตประหลาดจากใต้ท้องทะเลที่ขึ้นมาเกยตื้นริมชายหาดซ่อนอยู่ในทรายจนต้องตั้งคำถามว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนี้คืออะไรโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ดาวินรัฐนอร์เทิร์นเทริทอรีประเทศออสเตรเลียนักท่องเที่ยวคนหนึ่งต้องตกตะลึงหลังจากเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กสีฟ้าที่คล้ายกับมนุษย์ต่างดาวนอนเหยียดยาวอยู่บนผืนทรายภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นหนวดสั้นเรืองแสงที่มองได้เห็นรอบๆตัวของสิ่งมีชีวิตพร้อมมีผิวมันแวววาวอยู่ตรงกลางซึ่งเรื่องราวดังกล่าวได้สร้างความสนใจให้กับชาวโซเชียลเป็นอย่างยิ่งโดยมีการคอมเมนต์ว่าไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตแบบนี้มาก่อนโดยปกติแล้วจะเป็นกระแสน้ำและพายุขนาดใหญ่ที่ก่อให้เกิดสิ่งที่น่าสนใจคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันสังเกตเห็นว่าคำตอบทั้งหมดค่อนข้างเป็นชาวออสซี่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่แน่ใจนะเพื่อนแต่อย่าแตะต้องมันเด็ดขาดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามันดูเหมือนสกุลเงินนางเงือกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแว่นตาข้างเดียวของโพไซดอนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าฉันอยู่ในออสเตรเลียและเห็นอะไรแบบนี้ฉันจะออกจากชายหาดแล้วพร้อมทั้งมีคนออกมาเฉลยว่าสิ่งมีชีวิตนี้คือแมงกะพรุนแว่นตาพระอินทร์หรือกระดุมสีฟ้าเป็นสัตว์ในไฟลัมเดียวกับแมงกะพรุนเป็นหนึ่งในแมงกะพรุนที่มีความสวยอันดับต้นๆของโลกซึ่งสามารถพบได้ลอยอยู่ฝั่งอ่าวเม็กซิโกและพบได้ที่นี่ตามแนว 30A และในส่วนอื่นๆของมหาสมุทรแปซิฟิกแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดียนอกจากนี้ร่างกายกระดุมสีฟ้าเป็นก๊าซจึงสามารถลอยได้เท่านั้นดังนั้นกระดุมสีฟ้าจึงไม่สามารถว่ายน้ำได้ลึกเหมือนแมงกระพรุนอื่นๆอย่างไรก็ตามความสวยงามของกระดุมสีฟ้าทำได้เพียงแค่มองเท่านั้นหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยเด็ดขาดแม้ว่าการต่อยของกระดุมสีฟ้าจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตต่อมนุษย์และอาจก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังได้แต่พิษของแมงกระพรุนนั้นมีพิษต่อสุนัขและอาจส่งผลให้เกิดอาการรุนแรงได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ